What you are seeing and hearing right now is nothing but a dream. We are born with the capacity to learn how to dream, and the humans who live before us teaches us how to dream the way society dreams. We are told how to live, what kind of behavior is acceptable. We have a whole concept of what woman is and man is, and we also learn to judge. We judge ourselves, judge other people, judge the neighbors. Every human has his or her own personal dream, and just like the society's dream, it is often ruled by fear. We learn to dream hell in our own life. This is why humans resist life. To be alive is the biggest fear humans have. Death is not the biggest fear we have. Our biggest fear is taking the risk to be alive. The risk to be alive and express who we really are. ตอนเด็กๆทุกคนมีความฝันอยากเป็นอะไรกันอะ อยากเป็นนักบิน หมอ นักธุรกิจ หรือว่าเปิดร้านอาหารของตัวเอง สำหรับพิมวา เด็กอายุ 17 ปี น้ำหนัก 80 กิโลกรัมเนี่ย ความฝันที่สูงสุดคืออยากผอม มันจะมีเด็กอยู่คนหนึ่งในห้องที่ไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนอะ นั่นแหละพิมวาเอง เป็น hyper ตั้งแต่เด็กนะ แล้วก็สมาธิสั้นด้วย ไอคนที่เรียนแล้วไม่ค่อยฟังครูพูด เอาแต่วาดรูปเล่นจะเป็นใครไปได้นอกจากเรา แล้วไอเด็กคนเนี้ย รักอาหารยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดในชีวิต ชอบกินมาก แก้ปัญหาทุกอย่างในชีวิตด้วยของกิน ความรักมาในรูปแบบของของกิน เคยได้ยินปะ จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เท่าไหร่อะ จนยายเด็กคนเนี้ยเริ่มกลายเป็นวัยรุ่น รู้ตัวอีกที ทำไมอยู่ๆเสื้อมันคับวะตามสไตล์เด็กวัยรุ่นฟันน้ำนมเพิ่งหลุดไปไม่กี่ปี แน่นอนพวกเราต้องหาวิธีลดน้ำหนักที่เร็วที่สุด เน้นนะ เร็วที่สุด อดอาหารกับวิ่งไม่รู้ไปเอามาจากไหนเหมือนกันตอนนั้นอะคือตอนแรกๆก็ได้ผลอยู่หรอก พอเห็นครอบครัวเพื่อนทักว่าดูผอมลง นี่แหละ การยอมรับจากผู้อื่นที่เราตามหา รู้สึกดีเป็นบ้าเลย แต่ความสุขเนี่ย มันก็อยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่ ลดน้ำหนักแบบผิดๆอะมันโหยมาก ไม่ไหวเลยอะก็เลยตะบะแตก เสร็จแล้วก็รู้สึกผิดก็เลยไปทำโทษตัวเองด้วยการออกกำลังกายและอดอาหารอีก เพื่อนจะได้ทักว่าเราเก่ง แล้วก็วนไปเรื่อยๆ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 จนในที่สุดก็กลายมาเป็น eating disorder toxic กับตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัวเลย แต่เด็กคนนึงอ่ะมันจะไปรู้อะไร เราก็แค่อยากเป็นที่ยอมรับของเพื่อนปะวะ มันน่าเศร้าเหมือนกันนะ ที่จะคิดว่าเด็กคนนึงเนี่ย เห็นคุณค่าของตัวเองขึ้นอยู่แค่กับว่าคนอื่นมองร่างกายตัวเองยังไง ปีที่แล้วเนี่ยpimwa ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตออกจาก comfort zone ตัวเองดู แต่ปัญหาใหญ่มากๆที่เจอในปี 2024 เลยคือ จริงๆมันเกิดจากการที่มีคนมาคอมเมนต์นี่แหละว่าลองไม่ต้องแคร์ความคิดเห็นคนอื่นดูบ้าง แต่กลับมาถามตัวเองดีแล้วก็คิดไม่ออกเลยว่าอยากทำอะไรหรือเราคือใครกันแน่ กลายเป็นเหมือน เราไม่รู้จักตัวเองเลยสักนิดเดียวอะไรที่คิดว่าทำแล้วมีความสุขมันกลับรู้สึก ว่างเปล่าไปหมดเลย หลังจากที่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นแล้วอะ แน่นอนว่าความสบายใจหรือความโล่งใจมันก็มีแต่ว่ารู้สึกว่า drive ในการใช้ชีวิตมันเหมือนจะ หายไปชั่วคราว พอเป็นแบบนี้เราก็เลยเข้าสู่ journey การเข้าใจตัวเองมากขึ้น อยากรู้จักตัวเองในทุกๆด้านทั้งด้านที่ดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดี ก็เลยเป็นปีที่pimwaโฟกัสเรื่องสุขภาพจิตตัวเองเยอะมากๆ รู้จักคำว่า trauma ไหม จริงๆก่อนหน้านี้pimwaก็ไม่คิดว่าpimwaจะมี trauma เรื่องน้ำหนักหรือว่ารูปร่างตัวเองขนาดนั้น แต่ว่าหลังจากที่อ่านหนังสือไปเยอะมากแล้วก็ไปคุยกับจิตแพทย์มา ก็รู้สึกว่ามันมีหลายปมในใจที่แบบเราไม่ได้ขุดออกมาจัดการสักทีสำหรับpimwaทุกอย่างเหมือนจะเริ่มจากความกลัวเลย แต่ว่าไอ้ความกลัวนี้ของpimwaจริงๆมันก็ไม่ได้เพิ่งจะมีหรอก ถ้าเกิดว่าให้นึกไปถึงเหตุการณ์ที่แบบจำได้แม่นเลยคือ ตอนนั้นน่าจะแบบเด็กมากๆอะ10กว่าขวบ น้ำหนักขึ้นมาเยอะมากๆ ตอนเด็กๆpimwaเป็น ADHD สมาธิสั้นใช่ไหม วิธี cope ของpimwaกับทุกอย่างในชีวิตมันก็น่าจะเป็นของกิน แล้วเราก็ควบคุมตัวเองได้ยากมากในหลายๆอย่างทำให้pimwaกินทุกอย่างแบบไม่มี control ช่วงนั้นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่รู้สึกโดดเดี่ยวมาก เป็นครั้งแรกที่ใส่เสื้อผ้าเหมือนๆกับเพื่อนไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่เล่นกีฬาในคาบพละแล้วรู้สึกไม่มีแรง เป็นครั้งแรกที่มองตัวเองในกระจกแล้วรู้สึกไม่ชอบสิ่งที่เห็น แล้วก็เกลียดร่างกายตัวเองเป็นครั้งแรก สำหรับเด็กอายุ10กว่าขวบเนี่ย การที่เราไม่เหมือนเพื่อนอะมันก็โดนแกล้งบ้าง หรือว่าบางทีอาจจะไม่ได้เป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆทุกคน ซึ่งอันนั้นแหละเราว่ามันคือจุดเริ่มต้นของความกลัวที่จะไม่ถูกยอมรับโดยคนรอบข้าง เอาจริงตอนแรกที่คุยกับจิตแพทย์ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเกี่ยวขนาดนั้น แต่ว่าpimwaว่าหลังจากนั้นอะรู้สึกกลัวทุกรอบที่น้ำหนักขึ้น เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเราน้ำหนักขึ้นเราจะไม่ได้ถูกยอมรับโดยคนรอบข้างเว้ย เหมือนข้างในใจมันรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราน้ำหนักขึ้นเราจะต้องโดนว่าแน่เลย เราจะต้องโดนแกล้งแน่เลย เราจะต้องโดนพูดจาไม่ดีใส่ หรือว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ถูกเลือกในหลายๆสถานการณ์อะไรเงี้ย ยิ่งพอทำช่องเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเอาคุณค่าของตัวตนเราอะไปผูกกับหุ่นกับน้ำหนักกับการแบบความประสบความสำเร็จที่เราลดน้ำหนักได้แล้วคนอื่นชมว่ามันดีเนี่ยเอามาเป็นตัวตนของเราไปแล้วอะบางทีเราอาจจะลืมไปอะว่าคุณค่าของตัวเราจริงๆมันไม่ได้มีแค่เนี้ยมันมีหลายรอบที่pimwaตั้งคำถามกับตัวเองว่านี่คือกูเกิดมาเพื่อลดน้ำหนักและถ่ายวิดีโอและตายจากไปแค่นี้จริงๆหรอพอคิดอย่างนี้มันก็น่าเศร้าอยู่นะ หลายๆทีpimwaไปโฟกัสว่าร่างกายเราหน้าตาเป็นยังไงมากกว่าว่าร่างกายของเราทำอะไรให้เราได้บ้างอะตั้งใจจะลดน้ำหนักอะโอเคส่วนหนึ่งมันก็มีเรื่องภาพลักษณ์ด้วย แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งคือเราอยากจะใช้ชีวิตแบบที่เราอยากมีได้ อยากที่จะมีอิสระ พอยิ่งนานวันเข้าอะเราลืมตรงนี้ไปแล้วเราก็กลับสร้างกฎอะไรก็ไม่รู้ให้ตัวเองไปหมดที่สุดท้ายแล้วทำให้ตัวเองไม่ได้มีอิสระ แล้วก็ ขังตัวเองอยู่ในกรอบที่เราไม่ได้เชื่อด้วยอะจริงๆร่างกายของเรามาทำอะไรให้เราได้หลายอย่างเลยนะบางทีเราลืมที่จะแบบขอบคุณร่างกายเราว่ามันยังสามารถที่จะทำให้เราใช้ชีวิตได้หลายๆอย่างแล้วก็บางทีpimwaก็ลืมไปว่าร่างกายเรามันก็ให้อิสระในการที่เราจะสามารถใช้ชีวิตได้ในหลายๆแบบหลังจากที่เคลียร์เรื่องนี้ไปแล้วพอกลับไปดูคลิปปีที่แล้วเรารู้สึกว่าเริ่มหาคำตอบให้ตัวเองได้แหละpimwaรู้สึกว่าความฝันของpimwaมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ความคิดเห็นของคนอื่นหรือความจริงของคนอื่นอีกต่อไปแล้วอะpimwaไม่มีความรักให้ตัวเองเลยก่อนหน้าเนี้ยมีแต่ความรักที่แบบ โหยหาจากคนอื่นอะ <laughs> อยากให้ทุกคนยอมรับตัวเองอยากให้ทุกคนมองว่าตัวเองเก่งอยากให้ทุกคนมองว่าตัวเองประสบความสำเร็จแต่ว่าไม่ได้ถามตัวเองเลยว่าตัวเองอยากทำอะไรอะไหนๆก็เริ่มปีเนาะpimwaรู้สึกว่าอยากทำคลิปนี้เพื่อเป็นการ reflect มาจากปีที่แล้วเพราะว่าปีที่แล้วอะรู้สึกว่าตัวเอง lost มากเลยแต่ว่าปีนี้เริ่มหาความ balance ความสุขของตัวเองกลับมาได้มากขึ้นpimwaไปเจอ quote ในหนังสือเล่มหนึ่งที่อยากจะแชร์ชอบมาก Authenticity is the daily practice of letting go of who we think we're supposed to be and embracing who we are สำหรับpimwaรู้สึกว่ามันคือคำว่าความจริงใจอะการที่เราต้องฝึกในทุกๆวันเพื่อที่จะปล่อยวางสิ่งที่เราคิดว่าเราควรจะเป็น แล้วเห็นความสวยงามในสิ่งที่เราเป็นอยู่อะ <laughs> ลึกมาก pimwaอยากขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบใน moment ที่pimwaแบบไม่ได้มีความรักให้ตัวเองด้วยซ้ำอะทุกๆคนก็เลือกที่จะให้ความรักกับpimwa pimwaไม่คิดเหมือนกันนะว่า ครอบครัว YouTube ของpimwa ทุกคนเนี่ย <laughs> จะสามารถที่จะแบบเป็น safe zone ให้pimwaได้ขนาดเนี้ยหลายที่หลายๆคนน่าจะกลัวโซเชียลมีเดียว่าเอาตัวเองออกไปแล้วจะเป็นยังไงมันน่ากลัวเนาะแต่ว่าpimwaรู้สึกปลอดภัยมากเว้ยปลอดภัยที่จะได้ explore ตัวเองปลอดภัยที่จะได้ลองอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ทุกคนก็พร้อมที่จะแบบมอบความรักแล้วก็สนับสนุนไปพร้อมๆกันปี 2025 นี้pimwaรู้สึกว่าตัวเองน่าจะมีความสุขกับการ explore ตัวเองมากขึ้น challenge ตัวเองในแบบใหม่ๆที่ไม่ได้กดดันตัวเองแต่เพื่อความสนุกพร้อมไปกับทุกคนไหนๆวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอแรกของปีใหม่pimwaขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงนะคะปีนี้ขอให้ ทำ challenge ไปด้วยกันใครรู้สึกว่าตอนนี้ไม่รักตัวเองสุดๆอยากเปลี่ยนตัวเองก็ขอให้มีความกล้าแล้วก็มีพลังที่จะออกมาดูแลตัวเองใช้ชีวิตเพื่อตัวเองแล้วก็รักตัวเองในปี 2025 นี้นะสุขสันต์ปีใหม่นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย มันแดงเลยอ่ะคันมากอ่ะ ชีวิตติดคอนเทนต์